The Shock Story สนับสนุนโดย Full Moon Drug เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เติมความเข้มให้กับชีวิต
สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านครับขอต้อนรับกลับเข้าสู่ The Shock Story ค่ำคืนนี้ผมได้หยิบยกอีเมลฉบับหนึ่งซึ่งส่งมาจากคุณปิ๊กนำมาเล่าให้ฟังกัน กับเรื่อง ลูกจ้าง ปัจจุบันปิ๊กอายุ ยี่สิบห้า ปี แต่ว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นนั้นเกิดขึ้นในสมัยเด็ก ก็ต้องบอกก่อนว่าครอบครัวของปิ๊กนั้นเป็นชาวประมงอยู่ในจังหวัดใกล้ๆกับกรุงเทพมหานครบริเวณแถวบ้านนั้นถ้าเกิดบ้านใครมีเรือก็มักจะออกเรือหากุ้งหาปลา แต่ว่าถ้าเกิดบ้านไหนไม่มีเรือก็มักจะเป็นลูกจ้าง หากเป็นผู้ชายก็จะรับจ้างออกทะเลไปกับเรือแต่ถ้าเกิดเป็นผู้หญิงก็มักจะรับจ้างตากกุ้งตากปลาตามแต่ว่าใครจะจ้าง ที่บ้านของปิ๊กนั้นมีลูกจ้างหญิงประจำ ชื่อว่าน้าสายพินน้าสายพินนั้นเป็นผู้หญิงที่ประมาณว่าทำเลี้ยงสามี มีสามีขี้เหล้าขี้ยาไม่ทำงานทำการแล้วก็ชอบตบตีภรรยาด้วยซ้ำ น้าสายพินมักจะตาปูดตาบวมมาทำงานอยู่เป็นประจำ แม่ของปิ๊กเห็นแล้วก็สงสารจึงจ้างไว้เวลาก็ล่วงเลยผ่านไปนานพอสมควรน้าสายพินเกิดตั้งท้องแต่ก็ยังมาทำงานปกติเป็นประจำแต่แล้วอยู่ๆน้าสายพินก็เกิดหายหน้าไปไม่มาทำงานเหมือนเคย ลืมบอกไปว่าปิ๊กกับน้าสายพินนั้นค่อนข้างที่จะสนิทกันเนื่องจากว่าตอนนั้นปิ๊กยังเด็กน้าสายพินเป็นคนรักเด็กก็เลยสนิทกัน ชอบหยอกกันตามประสาผู้ใหญ่หยอกล้อเด็ก เมื่อน้าสายพินหายหน้าไปไม่มาทำงาน ปิ๊กก็เลยถามกับแม่แม่บอกว่าน้าก็คงไม่สบาย แต่ว่าพอน้าสายพินหายไปหลายวันเข้าตอนนั้นปิ๊กก็เลยไม่ได้สนใจอะไรเนื่องจากความเป็นเด็ก จนกระทั่งวันหนึ่ง ปิ๊กเดินกลับจากโรงเรียนซึ่งก็อยู่ใกล้กับบ้าน ปิ๊กได้ยินผู้ใหญ่ในหมู่บ้านเขาคุยกันว่า น้าสายพินตายแล้วโดนผัวตีจนตาย พอปิ๊กกลับถึงบ้านจึงถามกับแม่แม่ก็บอกว่าจริง น้าสายพินตายเมื่อคืนนี้เองหลังจากนั้นตกช่วงค่ำๆ พ่อกับแม่ก็ออกเรือหากุ้งในตอนกลางคืนเป็นปกติตอนนั้นเป็นช่วงหน้าหนาว ก็จะทิ้งให้ปิ๊กกับน้องสาววัยห้าขวบอยู่บ้านกันสองคนโดยที่จะมีบ้านปู่อยู่ใกล้ๆซึ่งอาของปิ๊กก็มักจะคอยมาดูแลอยู่เสมอโดยปกติแล้วพ่อกับแม่มักจะคอยย้ำกับปิ๊กเสมอว่าในช่วงเวลากลางคืนถ้าเกิดมีใครเรียกชื่ออย่าขานถ้าเกิดแม่กลับบ้านมาก็มักจะเรียกชื่อหลายครั้งมาก ถ้าเกิดเรียกแค่ครั้งสองครั้งห้ามขานเด็ดขาดซึ่งในตอนนั้นปิ๊กก็ไม่เข้าใจว่าทำไม จนกระทั่งคืนนั้นนั่นเอง หลังจากที่พ่อแม่ออกเรือไปแล้ว เวลาตอนนั้นประมาณสักสองทุ่มกว่าๆ ปิ๊กกับน้องยังคงนั่งดูทีวีอยู่ด้วยกัน อาของปิ๊กก็ยังไม่มานอนเป็นเพื่อน ปิ๊กได้ยินเสียงแม่เรียกอยู่หน้าบ้าน เป็นเสียงเรียกของแม่แค่ครั้งเดียว ปิ๊กรีบวิ่งไปเปิดประตูดู ตะโกนว่าแม่มาแล้ว ปิ๊กมองออกไปนอกบ้าน ก็มองเห็นแม่ยืนอยู่ข้างถนนนอกรั้วบ้าน ทันใดนั้นเอง ปิ๊กก็เห็นแม่นั้นเป็นลมล้มลงไปต่อหน้าต่อตาบริเวณกอผักเบี้ยข้างถนน พอปิ๊กเห็นแบบนั้นก็รีบวิ่งออกไปหาแม่นอกรั้วบ้าน ปากก็ตะโกนเรียกแม่ แม่ แม่อยู่ไหน ตะโกนเรียกไปแล้วก็แหวกกอผักเบี้ยหาตรงบริเวณที่แม่ล้มลงไป แต่ไม่ว่าจะหายังไงก็ไม่เจอแม่ อาของปิ๊กนั้นวิ่งมาแต่ไกล ปากก็ตะโกนเรียกหลานว่า ปิ๊ก ออกมาทำไม เข้าบ้านเดี๋ยวนี้ ปิ๊กเห็นแบบนั้นก็บอกกับอาว่า แม่ล้มลงไปตรงนี้ อารีบบอกว่าไม่มี เข้าบ้าน เข้าบ้าน แม่ยังไม่กลับจากทะเล ที่อารู้ก็เพราะว่า พ่อกับแม่จะจอดเรือเอาไว้ที่ท่าบ้านปู่เป็นประจำ อาพูดกับปิ๊กแค่นั้นก็รีบจูงมือปิ๊กเดินเข้าบ้านทันที พอเข้าไปถึงบ้าน ปิ๊กก็หันหลังกลับไปมองที่นอกรั้ว สิ่งที่เห็นก็คือ น้าสายพิน ยืนจูงมือเด็กคนหนึ่ง หัวเราะแล้วก็กวักมือเรียกให้ปิ๊กออกไป ปิ๊กได้ยินเสียงเรียกถนัดชัดเจนเต็มสองรูหู ออกมาสิ ออกมาสิ แล้วเสียงนั้นก็เริ่มหัวเราะน่ากลัวมากๆ คืนนั้นปิ๊กนอนร้องไห้ไม่หยุดจนกระทั่งเช้า แม่กลับมาจึงพาไปวัด เสียงหัวเราะที่ว่านั้นมันน่ากลัวจนทุกวันนี้ยังจำติดหูอยู่เลย ตอนนี้ปิ๊กเข้าใจแล้วว่าที่พ่อและแม่เคยสั่งสอนเอาไว้ ถ้าเกิดมีใครเรียกในตอนดึกๆนั้น อย่าขานรับ อย่าตอบรับ เพราะอะไร เรื่องราวทั้งหมดก็จบลงเพียงเท่านี้ ขอขอบคุณเจ้าของเรื่อง ลูกจ้าง ขอให้ท่านผู้ฟังทุกท่านรับฟังเพื่อความบันเทิงนะครับ โดยความขอบคุณจากผม ติตีเดอะช็อคและทีมงาน สำหรับคืนนี้ สวัสดีครับ
The Shock Story สนับสนุนโดยโฟร์มูลดรัก เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เติมความเข้มให้กับชีวิต